ยังไงคะ
สรุปว่าไงคะพ่อ
สรุปว่าไง
พ่อทำยัง
ก็รอนัดหมอ
ยอมใจอ่อนแล้วเหรอพี่แมท
ครับ
ใจอ่อนแล้ว
ก็โอเคครับ
ต้องแล้วล่ะต้องแล้วล่ะ
โอเคครับโอเค
ต้องแล้วล่ะ
ยังดูแบบว่าไม่เต็มร้อยนะคะพี่แมท
ไม่โอเคอยู่
หนักแน่นหนักแน่น
รอนัดวันรอนัดวันเดี๋ยวรอเคลียร์คิว
สบาย สามคนสนุกแล้วสามคนสนุก
มีปรึกษาใครในวงการไหมคะก่อนไปทำ
ไม่มีครับไม่มี
ก็มีคุยกับกายไงกาย
ก็มีกายในรายการคุยแล้วใช่
กายใช่ใช่
อ๋อคือกายทำแล้ว
กายทำแล้ว กายบอก
แล้วเขาบอกว่าไง กายแนะนำว่าไงบ้าง
อ๋อเขา ก็เหมือนที่ทุกคนพูดบอกว่ามันเป็นเรื่องเล็กเรื่องธรรมดาไม่ต้องไปกลัวเพราะฉะนั้นก็พอปรึกษาแล้วก็รู้สึกปรึกษาเพื่อนๆก็รู้สึกว่าโอเคมั่นใจได้
เออ
กายคงไม่หลอกเรามั้ง
พี่เดียรู้สึกไงบ้างเขายอมแล้ว
Happy <laughs> วันนี้ก็เป็นงาน celebration
ต้องฉลองใหญ่เหมือนที่พี่เดียบอกแล้วนะหลังทำแล้ว
เดี๋ยวเราฉลองใหญ่ฉลองใหญ่ก็จริงๆก็คุยแล้วพี่แมทโอเคค่ะ ฮะ
อ่ะถามถึงดราม่าสืบเนื่องจากนี่แหละเรียลลิตี้ที่มีดราม่าเกิดขึ้นเรื่องคอดีน
เรื่องอะไรนะฮะ
อ๋อ
คอดีน
คลอดีน
ว่าเป็นยังไงฮะ
ที่พี่แมทไปถามว่า พี่พลอยจะแต่งงานไหม แล้วมีกับเก่าของเขาอะไรเงี้ย
ครับ
มันมีดราม่ามา
ว่ายังไงครับ
มีดราม่ามาว่าแบบเหมือนไปพูดถึงคอดีนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ณตอนนั้น
จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าจริงๆคลอดีนเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของรายการนี้เหมือนกันเพราะว่าเขาก็ถ่ายทำกับเราคือถ้าไปดูในรายการเนี่ยตั้งแต่ episode 1ถึง episode 8จะเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาก็มาถ่ายกับเราเหมือนกันอะไรอย่างนี้แล้วก็ในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาแบบจริงๆที่คนเขาได้เก็บไว้กล้องได้เก็บสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของแต่ละคนไม่ว่าจะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาอยู่หรือว่าแบบอยู่แยกกันอะไรเงี้ยก็จริงๆเราก็ไม่ได้ เหมือนแบบไปคุยแบบนอกรอบแล้วเขาไม่รู้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของรายการอยู่แล้วใช่
เป็นคอนเทนต์ในรายการ
ก็คือเขาก็รับรู้ว่ามันมีการถ่ายทำอันนี้อยู่เพราะเขาเป็นส่วนหนึ่งของ
ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วฮะเวลาถ้าอยู่ในกล้องก็ต้องรับรู้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่แต่ว่ามัน based on true story ไง based on ชีวิตจริงอะไรเงี้ยก็
ใช่
ก็ยืนยันว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย
เรากับคลอดีนไม่มีปัญหาอะไรกันเราโอเคกันมากใช่
ไม่มีโอ้
เดี๋ยวรบกวนถามอย่างนี้เวลาคนมาถ่ายรายการต้องมีเซ็นสัญญาอะไรไหมคะว่ามันต้อง
มีค่ะ
คน
ทุกคนต้องเซ็นสัญญาแบบ
ได้
ว่าฉันจะมาร่วมในรายการนี้แล้วแบบ
แม้กระทั่งจะพูดถึงใครก็ไม่ได้ถ้าเกิดเขาไม่ยินยอม
อ๋อที่เราถ่ายรายการอนุญาตเรียบร้อย
ก็พูดเรียบร้อยทุกคนรู้หมดใช่คือใน
ก่อนที่จะถ่ายกัน
ใช่ใช่คือเขาเป็นส่วนหนึ่งของรายการอยู่แล้ว แต่ว่าคือก็ต้องเคลียร์ว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบเราแบบผิดใจกันหรืออะไรอย่างนี้คือทุกอย่างเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วก็เป็นด้วยความเป็นห่วงของเพื่อนต่อเพื่อนอะไรอย่างนี้มากกว่าใช่ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า
ใช่ก็สิ่งที่ถามพลอยก็เป็นเรื่องปกติที่เพื่อนจะถามนี่แหละฮะเวลาเพื่อนคบใครสักคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่หรือว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ถามอยู่แล้วเฮ้ยเป็นยังไงบ้างอยู่แบบว่า serious กับคนนี้แค่ไหนคุณคิดว่าแบบว่าเฮ้ย in the future จะเป็นยังไงบ้างก็ถามด้วยความอยากรู้ด้วยความเป็นห่วงเพราะว่าเพื่อนก็สนิทกับเรามากๆอยู่แล้ว
ก็เพื่อนแท้แล้วก็รักกันจริง มันก็ต้องแบบคุยกันได้แล้วก็ต้องกล้าพูดอ่ะใช่
ถ้า ไม่ถามนี่แหละสิมันจะเป็นเพื่อนที่แบบว่าเฮ้ยยังไงคุณสนิทจริงหรือเปล่ารักกันจริงไหม
ใช่ ใช่รักกันจริงก็ต้องพูดได้รู้สึกว่าแบบมันน่าจะแบบคุยกันได้อะไรเงี้ยว่าเออเป็นยังไง you happy ไหมคือ
ใช่
ท้ายที่สุดแล้วอ่ะอยากให้เขามีชีวิตที่มีความสุข
ใช่เพราะตอนนี้ก็คบกันก็รู้สึกว่าเขาก็ happy ดีเราก็ happy กับเขามากๆเลยก็ดีใจกับเขาด้วยแต่เราก็ถามด้วย
ก็ happy ดี ใช่
ก็
คำถามแบบว่าก็สงสัยปกติแล้ว
คือสรุปว่ามันไม่มีอะไรมีปัญหาใด
ไม่
ไม่มี
ได้มีปัญหาใดๆ มันเป็นการเล่าเรื่องว่าแบบเออโอเคเราเพื่อนๆอ่ะมีความเป็นห่วงพี่พลอยนะ เพราะว่าเราอะอยู่กับพี่พลอยมาผ่านทุกช่วงชีวิตมาด้วยกัน เรารู้ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง แล้วก็แบบรู้ทุกสิ่งอ่ะอะไรเงี้ย ก็เลยมันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราก็ต้องถามว่าอ่ะ
ๆเป็นยังไง
คุณคบกันแล้วเป็นยังไงบ้าง
อืม
มีความสุขไหม คุณคิดว่ามันมีfuture ไหม ถ้าคุณ happy เราโอเค ถ้าคุณเสียใจเราพร้อม support คืออยู่ตรงนี้เสมอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะไรอย่างงี้มากกว่า แต่มันก็เหมือนในกล้องเนี่ยเขาเก็บ moment ที่ เธอเป็นคนไปคุยก่อนนะ เพราะว่าพี่ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะมี moment ถ้าดูทั้งรายการเนี่ยก็จะรู้ว่าเดียก็จะมี moment ที่คุยกับพี่พลอยเหมือนกัน มันก็จะมีเป็น moment ต้องดูให้ครบดูอย่าเพิ่งตัดสินจากคลิปสั้นๆ
ใช่ ตอนนี้เขาก็น่ารักดีก็ตอนนี้ไป
ใช่
ก็ไปทริปด้วยกันไปทริปภูเก็ตด้วยกันก็ยังเจอก็ยังก็เที่ยวด้วยกันปกติอยู่แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของรายการนะ
ใช่ ใช่
เพราะเหมือนมันมีบางช่วงบางตอนที่แบบคนดูแล้วก็จะแบบไปเหมือนมองว่าพี่แมทอะไปจัดความสัมพันธ์เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยมีดราม่า
อ๋อก็ไม่ได้จัดนะก็แค่ถามเฉยๆฮะถามด้วยความเป็นห่วงพลอยก็อยากรู้ว่าเขายังไงเหมือนที่เราจะถามเพื่อนสักคนหนึ่งก็แล้วแต่เลย
ไม่แล้วที่ผ่านมาคือ relationship แบบเวลาเขาคบใครสักคนอ่ะเราก็ต้องแบบเออยังไงแบบ you คิดว่ามี future ไหมอะไรยังไงไหมคุณ happy ไหมอันนี้ก็เหมือนหนึ่งในนั้นที่เราต้องแบบ เป็นยังไงบ้างตอนนี้ช่วยอัปเดตหน่อย you คิดยังไง you ยังอยากมีลูกอยู่หรือเปล่า จะแต่งงานไหมอะไรเงี้ยคือเราเป็นเรื่องที่คุยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเราเห็นเขาผ่านในช่วงชีวิตเขามาแบบตั้งหลายต่อหลายปีแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
คือหลังจากนี้จะมีแนวนี้ไหมคะดราม่าอะไรเงี้ยคิดว่า
มันผมว่ามันอาจจะอันนี้ก็บอกไม่ถูกแต่ว่ามันเหมือนไปคนไปดูอาจจะมีคลิปสั้นจากตัวรายการที่แบบว่าเฮ้ยไปเห็นแล้ว คำพูดมันอาจจะยังไม่ได้ดูทั้ง EP ไง
อ่า
มันก็อาจจะเอาตอนนั้นไปคิดเฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้แต่ว่าถ้าดูทั้งหมดทั้งตอนทั้งซีรีส์แล้วก็จะเข้าใจว่าก็เราก็คบกันปกติก็เป็นเพื่อนกันพูดคุยกันเรามีอะไรก็ถามเหมือนผมถามเดียวว่าวันนี้ งานเป็นยังไงบ้างดีไม่ดีก็ถามเพื่อนคนอื่นว่า
ใช่
relationship เขาเป็นยังไงบ้างเหมือนว่าเหมือนแอรินอยากแต่งงานก็ถามพลอยเอ้ยถามแอรินว่าการแต่งงาน
เพราะฉะนั้นไป
relationship อยู่กับเบนเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่เราถามทุกคนอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นต้องไปดูใน D Dynasty นะคะเต็มๆ
ไปดูได้เลยใช่ครับอย่าไป
แล้วมันก็มีแบบอีกช็อตหนึ่งที่แบบแอลินพูดถึงแบบการมีลูกอะไรเงี้ยหลายคนก็แซวว่า ทะลึ่งนิดนึง18บวกหน่อยนึงที่แบบ แตก
อะไร
แตกอะไรใส่อะไรยะ
อ๋อเรียกว่า <laughs> มันก็เป็นการคุยกันปกติของเราอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่ามันเป็นรายการเรียลิตี้เขาไม่ได้เซ็นเซอร์ให้ <laughs> มันก็เป็นเรื่องที่แบบในหมู่เพื่อนคุยกันอะไรเงี้ยแต่ว่ากล้องมันมีทั้งหมดเนี่ย3ตัวทีมงานเยอะมากคือเขาเก็บทุก moment แล้วเราอ่ะปกติเวลาเราเผยแพร่เนี่ยเราก็จะคัดมาแล้วว่าอันนี้เราเซ็นเซอร์นิดนึงอันนี้เซ็นเซอร์นิดนึงแต่ด้วยแบบการตัดต่อที่เขามัน real อ่ะมันเรียลิตี้เขาก็ออกตามเป็นจริงอ่ะใช
ให้มัน real ที่สุดให้มัน real ที่สุดคืออย่างที่เห็น
่
เราเป็นยังไงก็เห็นอยู่ในรายการนี้แหละฮะเชื่อว่ามันก็คงไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นๆสักเท่าไหร่หรอกความบ้าๆความเพี้ยนๆคำทะลึ่งคำหยาบมันมีอยู่แล้วทุกคน
ก็เป็นสีสันของชีวิตเลยเดียวว่า
เรา ใช่แล้วก็
ชีวิตก็ไม่น่าเบื่อ
ใช่ <laughs>
โอเคขอบคุณค่ะ